อ่า อ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว mod ลูกสูบพิสตันนะครับ ผมก็จะมาสอนโหลด ด้วย แล้วก็พิมพ์ว่า mod ลูกสูบนะครับ แล้วเขาเราก็เข้า อันที่สองนะครับพิสตันลูกสูบไมครับ พี อี mod ลูกสูบนะครับ เข้าไปเลย รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็โหลดที่ลิงก์ครับ มันจะมีลิงก์โหลด mod ลูกสูบกับลิงก์โหลด Texture Pack ของ mod ลูกสูบ แล้วก็โหลดของตัวนี้มาเลยนะครับ พอโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็เข้าที่ BlockLauncher นะครับ เข้าไปเลย รอก่อนนะครับ กดที่ประแจ ที่ Launcher Option เปิดที่ Texture Pack ด้วยนะครับแล้ว Select แล้วก็หา ตัวไฟล์ที่เราเก็บ Texture Pack ไว้ด้วยนะครับ ผมผมเก็บไว้ในนี้ แล้วกดออกก่อนนะครับ ให้ Texture Pack มันทำงาน โทษทีเข้าผิด ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็หาตัว mod ที่เราเก็บในไฟล์ไหน แล้วก็หาตัวตัวนั้นนะครับ นี่ผมผมเก็บไว้ที่นี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วเข้าโลกไปเล่นเลยนะครับ ก็สร้างโลกเล่นเลยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ช่องดาบนะครับ เนี่ยครับ พิสตันพิสตันที่ติดกาวกับ พิสตันที่ไม่ติดกาวนะครับ นะครับ นี่ติดกาวนะครับ ส่วนนี้ไม่ติดกาว พอพอดันขึ้นไปแล้วมันก็จะจะไม่ดึงกลับมา แต่ อันนี้จะดึงกลับมา เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ครับ นะไม่ดึงกลับนะครับนะไม่ดึงกลับ อันนี้ดึงกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์และกด subscribe หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆคนดูด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี